รวมถึงเต๋อและหนูนาจากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไปตรงกลางค่ะไปตรงกลางค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญนั่ง
ถบซ้ายนิดนึงค่ะถบซ้ายนิดนึงค่ะ วันนี้ยาวเลย เดี๋ยวถามพี่โอ่งก่อนว่าพี่โอ่งเนี่ยมาเป็นแบบเป็นกูรู
ครับ ครับ
ทางด้านการเพ้นถุงผ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเท่าที่ดูบรรยากาศลูกศิษย์เป็นยังไงบ้าง
ลูกศิษย์อ่ะ
เก่งกว่าอาจารย์มั้งครับ <laughs> ก็มีไอเดียหรือว่าเทคนิคที่แบบเราคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีกาวให้ก็มีเย็บกับแบบเข็มกลัดอะไรเงี้ยเขาก็ประดิษฐ์หรือว่า
ค่ะ
ตกแต่งแบบ คูลอะครับ
นี
อืม
่
แล้วมาลูกศิษย์บนเวทีให้คอมเมนต์ผลงานแต่ละคนเลย
ครับ
ใช่
โหไม่กล้าครับไม่
พี่โอคะ
คอมเมนต์กันอย่างนี้
กล้า
น้องนัทน้องนัท
เลยครับ
เริ่มที่เดี๋ยวขอโทษนะเดี๋ยวขอพี่ด้าไปฝั่งนู้นก่อนวันนี้เวทีคับแคบเลยเนื่องจากคนมาร่วมงานเยอะมาก
ก็ ให้ด้าวิจารณ์แล้วกัน
ไม่อะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ในฐานะที่เป็นกูรู
ใช่ถ้าด้าวิจารณ์เนี่ยจะพัง
ก็ดูเป็น character ของน้องนัทดีครับ
เป็นไงบ้างคะฝีมือของน้องนัทค่ะ
ก็การ์ตูนที่เขาวาดแบบ
ถามเดี๋ยวถามนัทก่อนให้นัท present ถุงผ้า
เป็น character ของเขา
คุณเอาแรงบันดาลใจจิตวิญญาณยิ่งใหญ่มาจากไหนคะ
ว้าย ยิ่งใหญ่
จิตวิญญาณเลยครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับคือจริงแล้วตอนแรกเห็นว่าต้องใช้เข็มเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนไม่เคยเย็บอะไรเลยอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เคยเย็บอะไรเลย
ไม่เคยเย็บอะไร
ไม่บอก
ไม่เคย
เลย
พี่ถนัดเย็บเลยค่ะ ก็เย็บผ้า
เย็บอะไรเย็บอะไรอ๋อโอเค
เย็บผ้าเย็บหน้า
ก็เลยนะครับก็เลยวาดเอาครับวาดแล้วก็ลงสีเป็นหลักแล้วก็แปะๆอะไรนิดหน่อยด้วยความที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับโกงนะครับ วันนี้เอากาวมาให้นะใช้
อ๋ออุ้ยตายแล้ว
แฟนคลับคนไหนโกง
มีส่วนช่วย
เธอจะต้องประมูลไปนะอันนะ
นั่นแหละครับ
อ๋อก็คือเอากาวมาให้ติดได้ด้วยนะคะ
ใช่ ก็เรียกวาดรูปตัวเอง
ค่ะ อันนี้คือหน้านัทใช่ไหม
แต่ดูดีเกินจริง
ดูเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่น
เอ๊ะแต่นัดวาดรูปเหมือนเป็นคนที่วาดรูปอยู่แล้วป่ะคะ
ชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้วครับใช่
ชอบใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่โอ่งวิจารณ์ศิลปะชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โอ่งคะ
ก็สวยฮะ ก็น่าจะประมูลกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรนะ
ไม่ค่อยได้ขายอ่ะ
นะครับก็ไม่หรอกเขาก็รู้จักการใช้สีอะไรนะครับ
เนียนๆค่ะ
แล้วก็มีเวลาประมาณนี้ก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วก็สีก็คือแบบ ก็มันดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเทคนิคอะไรตรงนี้ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีดาวก็ประมาณนั้น
มันดี ค่ะ ค่ะ
5 ดาวเปล่า6เห็นไหมล่ะ
กี่ดาวกี่ดาว
5 ดาวก็ 5 ดาวไปเลยเห็นไหมเขามี
อ๋อ 5 ดาว นี
concept
่ ปรบมือให้น้องนัทหน่อย
ขอบคุณ
เป็น
ค่ะ
ครับ
ไก่เป็นไก่
ขึ้นไป 20,000 แล้วนะของ
นะคะพี่โอ๋ให้เวลาน้องกี่นาทีอ่ะ
ประมาณ1 นาที 10 โอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมง 10 นาทีป่ะ
ครับ
ประมาณ1 ชั่วโมง10 นาทีมาถึง
ครับ
ค่ะ
งานของพัชชาบ้างพัชชา
อ่ะ พัชชา present หน่อยค่ะพัชชา
ไม่คิดมากเลยค่ะ
ทำไมทำหวานขนาดนี้
เหมาะกับความเป็นตัวกี้อะค่ะ
เป็นสาวหวาน
ก็เห็นว่าพระแพงเนี่ยเขาเป็นชาวร็อกของพี่นัทเขาก็จะออกแนวแบบพ่อหนุ่มหน่อย
ค่ะ
อ่า
แพงก็เลยต้องลงตัวที่ความเป็นสาว แล้วก็เห็นอุปกรณ์ที่พี่โอ่งเอามา
ค่ะ
แล้วก็เอาลงแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าใช้งานได้จริง
ค่ะ
คือเกรงใจคนที่ ประมูลไป
อ๋อ
<laughs> คือถ้าสมมุติว่าเราจะละเลงซะมาก เดี๋ยวก็เขาจะเอาไปใส่กรอบซะเปล่า
ค่ะ
ก็เลยทำแบบนี้แบบใช้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อก็ดูหวานหวานอ่ะให้พี่โอ่งวิจารณ์
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าใบนี้เป็นไงคะ
จริงๆทำถุงผ้าไม่จำเป็นต้องว่าเยอะหรืออะไรนะครับไม่ได้กล่าวถึงนัดอะไรนะครับแต่อันนี้ก็ ไม่น้อยๆก็สวย
เยอะเยอะเผื่อคนอื่น
ครับ น้อยๆก็สวยได้แล้วก็เยอะๆก็โอเคอะไรเงี้ยก็คือแบบต้องแตกต่างกันไปอย่างเงี้ย
คนละแนว
ค่ะ
อันนี้แบบป๊อปอันนี้เป็นแบบโรแมนติกอะไรเงี้ย
เอาโรแมนติกโรแมนติก
โรแมนติก
เกือบอีกนิดเดียวจะโรแมนติกแล้วค่ะ โรแมนติก yeah
โรแมนติก
Yeah โอเค หวานหวานกันไป
ค่ะ
มาถึงพระแพงแน่นอนคอนเซ็ปต์พระแพงก็จะต้องออกแบบร็อกร็อกหน่อยเป็นร็อกเกอร์สาว
อ่ะพระแพงพระแพงเป็นไงคะ
ค่ะ เป็นแบบ
แรงบันดาลใจเกิดจากอะไรทำไมเป็นเอาเข็มกลัดมาติดกันเยอะๆๆๆอย่างนี้
ค่ะ
ดูทำยากมากด้วย
ดูทำยากมากแรงบันดาลใจเกิดจากอะไร
ความชอบส่วนตัวค่ะ เป็นคนที่
ค่ะ
ชอบอะไรมันง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ชอบสีดำค่ะ
ชอบสีดำ
แล้วก็จริงๆมันมีความเป็นร็อก มันมีเป็นเรื่องของดนตรี มันมีกีตาร์ แล้วก็แพรเป็นคนที่ชอบดาวมากก็เลย
อืม อ่า
เอาดาวมาติด แต่ว่ามันไม่เยอะเพราะว่าคนอื่นเขาเอาไปหมดเลย
คนอื่นเอาไปหมดแล้ว
คือแบบโดนคนอื่นแย่งไปหมดแล้ว
หนูแบบฮะหายไปไหน
ไม่ทัน
เหลืออย่างงานมันก็เหลือแค่นี้ค่ะ
เออ
แล้วก็แบบไปแอบขโมยของข้างๆมาสักสองสามชิ้น แล้วก็อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
แค่ติดเฉย
ติดเข็มกลัด
ก็เป็นการมากแต่เป็นไอเดียไง
ค่ะ
ง่ายแต่ดูเก๋
ๆอย่าว่ากันนะคะ หนูก็สุดฝีมือหนูสุดแล้วค่ะ
เด้ อ่ะพี่โอ่งว่าไงคะสำหรับของพระแพงพี่โอ่งดูยัง
ก็เป็น สไตล์พระแพงดีนะครับก็คือแบบ
ค่ะ
นั่นแหละฮะเข็มกลัดหรืออะไร ก็ดูก็ออกไม่ต้องวิจารณ์แล้วก็
ค่ะ
พูดถึงก็อย่างที่บอกถ้าไม่ถนัดเย็บก็กัดอะไรไปคือมันมีเทคนิคหลายอย่างที่ต้องทำได้อะไรเงี้ยนะครับนั่นก็มี
ค่ะ
F อะไรสักอย่างขึ้นมาซะงั้น
ซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรแต่ว่ามีขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะว่าจริงๆเนี่ยน้องพระแพงจะติดว่า
ก็สวย โอเค
AF แต่โต๊ะข้างๆเอา
แต่ตัวเอหาย
A หายไปแล้วเหลือแต่ F
ถูกต้อง
ก็เป็นอันเข้าใจกัน
การผสมลงตัวของศิลปะโอเคไหมคะ
ครับ ได้ฮะก็เป็นพักเป็นล็อกเป็น นะฮะ
ได้อยู่
คืองานนี้พี่โอ่งกลับบ้านปวดหัวมากเลยอ่ะ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหมพี่โอ่ง
งง
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของพระแพงฉันก็ชอบคอนเซ็ปต์ของพระแพงนะเป็นอะไรที่ง่ายๆ
ยังงงอยู่
ใช่ เพราะว่าต้นหอม
เวอร์
ง่าย
ง่าย
<laughs> มาถึงนี่บ้าง
อันนี้ค่ะอันนี้ของเต๋อแล้วก็น้องหนูนา
หนูนา
present หน่อยค่ะ
ไม่ทราบว่าเต๋อทำตรงไหนของต้นไม้คะ
โทษนะครับ
ค่ะแต่มานี่เลยเหรอแต่กันหนูนามาเลย
เชิญค่ะ
คือในส่วนของผมมันอยู่ด้านหลังครับ
อ้าวของเต๋ออยู่ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าเป็นของหนูนา
อ้าว มีข้างหลังด้วย
มีด้านหลังด้วย
อ๋อ
ผมทำตัว G ฮะ
create มากค่ะคุณขาสุดยอดเลย
ฮะ
พี่โอ่งเดี๋ยวพี่โอ่งไปดูเดี๋ยวพอ
ค่ะ
present พี่โอ่งไปดูแล้วเขาบอกว่าทำตัวจี
ตัว G ครับ
คิดได้ยังไงกับจุดจีน่ารักมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ อยากตบแกมากต้นหอม ดูเกินจริง
G หมายถึงเต๋อกันตวิทย์
อ๋อ
T คือต้นหอม
อ๋อ
H คือฮักกันนะ
โอ้ก็ลากเข้าไปได้ด้วยนะ
พูดอย่างเงี้ยพีคไม่ยอมนะ เข้าใจป่ะ
อะไรมาเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอันนี้เป็นเต๋อด้านหลัง
อ่าครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วของหนูนาทำตอนไหน
นะคะ ทำต้นไม้ข้างหน้าค่ะ
ทำไมเลือกทำเป็นต้นไม้คะหนูนา
ต้นไม้
ก็เห็นคอนเซ็ปต์เป็นหนีร้อนพึ่งถุงใช่ไหมคะก็ลดโลกร้อนใช่อันนี้ค่ะ
อุยตันเลิศค่ะ
ดูวิชาการนิดนึง ไม่ใช่ก็ทำเป็นต้นไม้ค่ะเผื่อว่าจะได้ไปใช้แทนถุงเป็นถุงผ้าได้
อืม
ค่ะ
นะคะ
และข้างหลังก็จะเป็นกวนมึนโฮค่ะ เป็นชื่อหนังของพวกเรา
ก็ไม่ได้โปรโมทอะไร
ไม่ได้โปรโมทค่ะไม่ได้
ไม่ได้โปรโมท
แค่
โปรโมท
เลย
อยากเก็บ
ค่ะ
ก็แค่จะเข้าฉายวันที่
ไอเดียผุด
19 สิงหานี้เท่านั้นเองโอเค
ใช่ค่ะทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
อย่าลืมดูเขาบอกหนังเรื่องนี้ดีมากถ้าไม่ดูแล้วคุณจะเสียใจ
คนอะไรใส่ผ้าห่มไปเกาหลีฉันไม่เข้าใจ
กวนๆครับเป็นคนกวน
คนกวนๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้พี่โอ่งดูศิลปะ
พี่โอค่ะเชิญค่ะ
อะไรครับ
ชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เชิญไปสัมผัสใกล้ๆพี่โอ่ง
บอกเลยว่ามึน ป่าฮะก็
ครับผม
น้อยๆอย่างที่บอกว่าโทนสี
ค่ะ
เข้ากัน
ไม่ก็ให้มัน contrast หรืออะไรเงี้ยเขียวไปกับถ้าแดงไปก็คริสต์มาสไปนี่ก็ชมพูนิดนึงก็เป็นเขียวอะไรไปแล้วก็
ค่ะ
เป็นต้นไม้ก็สวยฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังหาจุดชมได้ขอบคุณ
เอาละ
จริงๆครับ
อย่าลืมนะคะว่าชื่นชอบของใครเนี่ยคุณก็ประมูลไปแล้วก็เก็บไว้เป็นของที่ระลึกต้นหอมเชื่อว่าพวกถุงพวกนี้มันมีคุณค่าทางใจ
ค่ะ ใช่แล้ว อ่ะ
อย่าง
หลบให้เต๋อเดินก่อน
เอาหลบให้เต๋อจะ
อ้าย
โทษทีค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ตลอดผู้หญิงคนนี้ตลอดลูกศิษย์เนาะ
ยอมรับ